ใครอยากกินบุฟเฟ่ทุเรียนมาทางนี้เลยนะคะในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะที่อำเภอวังน้ำเขียวเขาได้จัดโปรแกรมพิเศษเอาใจสายทุเรียนนะคะจองโรงแรมในวังน้ำเขียวได้กินบุฟเฟ่ทุเรียนฟรีค่ะ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะคะแห่กันเข้ามาเที่ยวที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมากันคึกคักมากขึ้นเพราะเขามีโปรโมชั่นจองที่พักวังน้ำเขียวได้กินทุเรียนฟรี 1 ชั่วโมงโดยทางด้านนายพงเทพมาลาชาสิงห์ค่ะผู้ประกอบการรีสอร์ทที่อำเภอวังน้ำเขียวเปิดเผยว่าผู้ประกอบการที่พักในอำเภอวังน้ำเขียวและเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนที่อำเภอวังน้ำเขียวอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาและจากจังหวัดปราจีนบุรีได้ร่วมกันจัดกิจกรรมกระตุ้นการท่องเที่ยววังน้ำเขียวในช่วงฤดูฝนนี้ โดยท่านใดที่เข้าพักที่โรงแรมและรีสอร์ทที่ร่วมกิจกรรมกับทางอำเภอก็คือกิจกรรมชมหมอกกินหมอนนอนวังน้ำเขียวสามารถกินทุเรียนฟรีแบบบุฟเฟ่ได้ไม่อั้นในเวลา 1 ชั่วโมงนะคะซึ่งที่นี่เขามีทั้งทุเรียนหมอนทองทุเรียนก้านยาวพวงมณีแล้วก็ทุเรียนสายพันธุ์อื่นๆอีกมากมายค่ะ โดยที่วังน้ำเขียวเขาก็จะมีจุดบริการที่ห้องประชุมโรงแรมบ้านดินวังน้ำเขียวอยู่ริมถนน 304 ติดกับปั๊มปตท.นะคะซึ่งกิจกรรมนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 มิถุนายนนี้โดยการกินบุฟเฟ่ทุเรียนฟรี สามารถกินได้รอบละ 1 ชั่วโมงค่ะตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถสอบถามรายละเอียดโดยตรงกับที่พักที่ร่วมรายการได้เลยนะคะ ซึ่งในช่วงนี้การท่องเที่ยวที่อำเภอวังน้ำเขียวจะเข้าช่วงโลซีซั่นแล้วทางชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียวจึงร่วมกับผู้ประกอบการที่พักกระตุ้นการท่องเที่ยวโดยจัดรายการการมาพักที่โรงแรมและรีสอร์ทที่ร่วมรายการสามารถกินบุฟเฟ่ทุเรียนได้ฟรีไม่จำกัดในเวลา 1 ชั่วโมงค่ะเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวต่างจังหวัดทราบว่าที่จังหวัดนครราชสีมานั้นก็มีสวนทุเรียนที่รสชาติอร่อยไม่แพ้กับทุเรียนในภูมิภาคอื่นของไทยเลยค่ะ โดยกิจกรรมนี้ได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีนะคะตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาพบว่าโรงแรมและรีสอร์ทหลายแห่งที่เข้าร่วมโครงการของวังน้ำเขียวมียอดจองเข้ามาอย่างไม่ขาดสายเลยซึ่งรีสอร์ทโรงแรมที่เข้าร่วมรายการมีดังนี้นะคะ ที่แรกค่ะบ้านวังน้ำเขียวหลอด 2. เคียงหมอนชาเล่ 3. ซันเซ็ตลากูน 4. คูลิฟวิ่งฟาร์มเฮาส์ 5. บ้านดินวังน้ำเขียว 6. ไอหมอกชาเล 7. วิลล่าเขาแผงม้า 8 ริมลากูน 9 เดอะบัววัลเล่ 10 นิกลองสเตย์ 11 อินเทรนแคมปิ้ง 12 ฟ้าวารี 13 วิมานกล้วยไม้ และ 14 จังเกิลวิวนะคะ คุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดตามรีสอร์ทและโรงแรมต่างๆ ที่เข้าร่วมรายการได้เลยนะคะ